สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ฟังคุยกันให้ฟังนะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่ควรบูชาของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ เพื่อเสริมดวงชะตาและเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวคุณเองนะ หลายๆคนนะลูกค้า ลูกค้าหลายๆคนนะมักจะถามว่าหรือแฟนคลับหลายๆคนอาจจะถามว่า เออมันจะบูชาอะไรดีล่ะไม่รู้ว่าตัวเองคือองค์อะไรปฏิบัติยังไม่ถึงองค์ก็ยังไม่มีมา เออจะไปดูดวงก็ไม่รู้จะไปดูดวงกับใครถึงจะรู้ได้ว่าตัวเองมีองค์อะไรก็ รู้แต่ว่าเกิดวันอะไรไงเลยอยากจะรู้ว่าเอ้ยเราควรจะบูชาอะไรดีที่จะเป็นสิริมงคลและช่วยหนุนนำในชีวิตเราได้เนาะ เมื่อเช้าแม่หมอก็นั่งคุยกับ องค์มหาเทพทั้งหลายนะว่าเออเราควรจะนั่งสรุปตรงนี้ให้ให้ให้แฟนคลับได้รู้อันนี้เป็นองค์องค์ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอเขา บอกมาคร่าวๆนะสำหรับคนทั้งเจ็ดวันนะคะซึ่งมันอาจจะมีรายละเอียดเยอะกว่านี้หรือมีองค์อื่นๆมากกว่านี้ก็ได้แต่อันนี้ก็คืออ่าสรุปมาคร่าวๆว่า อ่าแต่ละวันแต่ละวันนะควรจะบูชาเทพอะไรนะคะอืม เรามาเริ่มเริ่มเริ่มวันแรกกันนะ ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะ เรามาดูคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์นี่ก็แน่นอนที่สุดเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีอารมณ์ร้อนเนาะตามดวงชะตาของคนวันอาทิตย์และดื้อทรนงมุ่งมั่นในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและมักจะมี ประกอบมีชื่อเสียงที่โด่งดังในวันข้างหน้าได้นะหรือว่ารับราชการก็มักจะให้ผลดี ทีนี้ถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าคุณควรจะบูชาเทพอะไรเนี่ยแม่หมอก็สรุปสรุปกับองค์เขามาคร่าวๆให้นะนี่ก็จดๆไปด้วยเพราะองค์เขาบอกไปด้วยก็ตั้งจดไปด้วยเดี๋ยวลืมอ่าก็จะมีมีเทพสุริยะนะคะเทพสุริยะองค์พระพิฆเนศองค์พระศิวะองค์พระแม่อุมานะคะมีเทพเทพมังกรนะคะองค์ปีเสียองค์ปีเสียนะคะมีครุฑครุฑนะคะมีครุฑในที่นี้น่าจะเป็นครุฑแดงและนาคราชแดงนะคะมีแล้วก็ควรจะมีรูปเกี่ยวกับสัตว์ประเภทสิงโตอะค่ะที่มันเป็นเจ้าป่าใหญ่ๆอะสิงโตทั้งหลายแหละนะคะอันนี้ถ้าคุณจะเอาไว้มาบูชาหรือว่ากราบไหว้บูชานะคะเวลาเราขอพรหรือขอให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงได้นะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะแม่หมอคงไม่มาเล่าประวัตินะคะว่าวันอาทิตย์มาจากอะไรวันอังคารมา มาจากอะไร องค์พระศิวะเสกอะไรมาอันนี้คุณสามารถไปหาดูทางอินเทอร์เน็ตได้เนาะแม่หมอก็จะเอาแค่แค่ส่วนสำคัญสำคัญมานะ ว่าคุณควรจะบูชาอะไรอ่าอันนี้ของคนวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์วันจันทร์นะคะก็จะเกี่ยวอะไรกันน้ำน้ำอ่ะคุณทำอะไรธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับเครื่องดื่มเกี่ยวกับน้ำเป็นคนที่จิตใจบางครั้งก็จิตใจดีงามค่ะแต่บางครั้งจิตใจเป็นไงคะอ่อนไหวง่ายอีกถูกปะมักจะอกหักได้ง่ายหลงรักได้ง่ายอาจจะบางครั้งถ้าเกิดดาวมีดาวไม่ดีผูกกับตัวคุณก็อาจจะเป็นคนที่เชื่อคนได้ง่ายดังนั้นก็ต้องมีสติอยู่กับตัวนะอาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับการขนส่งการเรือการประมงอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างจะดีเนาะ อ่ะคนเกิดวันจันทร์ควรจะบูบูชาอ่าเทพเจ้านางฟ้านางฟ้าจีนทั้งเจ็ดองค์นะคะ เอ่อรู้จักนางฟ้าจีนทั้งเจ็ดองค์เนาะ บางคนเขาว่าจีนนางฟ้าจีนยี่สิบเจ็ดองค์เอ่อยี่สิบเอ็ดองค์แต่ของแม่หมอนี่คือแม่หมอจะปกติแม่หมอจะมีประมาณเจ็ดองค์นะคะเจ็ดองค์ตามวันเกิดนั่นแหละตามวันเกิดแต่ก็คือเน้นเทพเจ้าจีนนางฟ้าทั้งเจ็ดองค์นะคะเทพจันทรานะคะ พระแม่ธรณีพระแม่ทับทิมพระแม่ทับทิมหรือว่าพระแม่นีวาเนี่ยค่ะองค์เดียวกันนะคะ พระแม่ลักษมีพระแม่คงคา พระแม่กวนอิมแล้วก็จะมีองค์ฮกลกซิ่วด้วยนะคะองค์ฮกลกซิ่วอ่านี่แล้วก็ถ้าใครสนใจจะบูชาอาจจะเอาเป็นรูปภาพก็จะมีพวกม้าหรือเรือก็ได้นะคะอะไรที่มันเกี่ยวกับการขนส่งหรือว่าปลาก็ได้นะคะที่มันเกี่ยวกับน้ำน้ำการขนส่งเนี่ย ที่จะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์แนวโลจิสติกอะไรแบบเนี้ยเออได้นะคะได้นะคะอันนี้เป็นองค์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอเขาเขาจะเขาจะดูแลตามอยู่นะคะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีเยอะแยะมากมายนะบางคนเขาอาจจะมีองค์อื่นๆแต่องค์ประจำของแม่หมอที่ดูแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้อ่าถ้าคุณเป็นแฟนคลับของแม่หมอคุณก็สามารถที่จะบูชาตามนี้ได้เลยนะคะเขาก็จะไปดูแลคุณตามนี้ได้นะตามประจำวันนะคะ ต้องบอกก่อนนะนี่คือองค์ของแม่หมอที่ประทับแต่ละวันนะคะแต่ละวัน เขาจะดูแลตามนี้แต่สำหรับหมอดูท่านอื่นๆเขาอาจจะมีเทพองค์อื่นๆมากกว่านี้อันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณคุณนับถือและศรัทธาหมอดูท่านไหนนะอ่าไม่เกี่ยวกันนะ ดังนั้น <laughs> ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าหมอดูท่านนี้เขาบอกองค์นี้องค์นี้อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกันนะอันนี้เฉพาะของแม่หมอนะคะต้องบอกไว้ก่อนอ่าคนเกิดวันพุธวันพุธวันพุธรวมถึงคนราหูด้วยนะคะวันพุธนี่อ่าก็เกี่ยวกับการเจรจาการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ import export ได้หมดเนาะเอ่ออาจจะอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกสารพัดช่างทั้งหลายแหละเนี่ยค่ะก็ถูกโฉลกกับคุณนะ งานที่เกี่ยวกับพวกช่างช่างช่างทั้งหลายแหละพวกเหล็กน็อตตะปูอะไรทั้งหลายแหละนะคะหรือว่าพวกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ไอ ที เอ่อเกี่ยวกับพวกผู้บริหารนักคิดนักวางแผนเนี่ยได้หมดได้หมดนะคะ อ๋อนี่วันอังคารนะคะวันอังคารอ้ายตายละขออภัยขออภัยแม่หมอพูดผิดเออไปถึงวันพุธเลยเอาวันอังคารย้อนกลับมาวันอังคารนะวันอังคารวันอังคารคือคนที่มีความกล้าแกร่งขออภัยนะคนวันอังคารคือคนที่มีความกล้าแกร่งคนที่มีมีอันนี้อันนี้ราหูนี่คนที่มีความกล้าแกร่งนะคะคนที่ เป็นเชื้อนักรบนะคุณคนที่เชื้อนักรบคนที่ไปไวมาไวอ่ะไปไวมาไวดุจดังสายลมนะคุณคนที่มีจิตใจเข้มแข็งห้าวหาญชีวิตคือการ การต่อสู้ชีวิตคือการดิ้นรนมีความดื้อรั้นอยู่ข้างในตัวพอสมควรนะคะพอสมควร แม่หมอหลงวัน <laughs> ขออภัยนี่วันอังคารนะวันอังคารก็คุณก็สามารถที่จะบูชาเทพเจ้ามังกร พระแม่ทุรคาพระแม่กาลีพระนารายณ์เทพวายุ เทพเจ้ากวนอู พระนเรศวรพระเจ้าตากสินองค์ผู้ชงนาคราชนาคราชสีดำรวมไปถึงท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะคะที่เกี่ยวกับนักรบออกรบทั้งหลายได้หมด สัตว์เลี้ยงก็อาจจะเป็นพวกควายก็ได้นะคะควายหรือว่าพวกเนี่ย อะไรที่เป็นสฟิงค์อะสฟิงค์อะ ทางอียิปต์เขาเนี่ยก็ได้นะคะก็ได้อืม โอเคนะ อ่าต่อไปคราวนี้วันพุธละค่ะวันพุธละ <laughs> เมื่อกี้หลงลืมวันพุธหรือว่าชาวราหูนะคะก็การเจรจาสื่อสารเนาะอ่ะกลับมาที่การเจรจาสื่อสารใหม่อ่ะ import export logistics ทั้งหลายแหละพวกนักคิดนักวางแผนอ่าพวกเกี่ยวกับสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีทั้งหลายแหละนะคะเจ้าอารมณ์นะเจ้าอารมณ์อารมณ์แปรปรวนง่ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงชีวิตเหมือนอยู่บนยอดไผ่นะคะรวมไปถึงชาวราหูได้นะคะชีวิตมันจะแปรเปลี่ยนอยู่เสมอ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเป็นคนเจรจาสื่อสารเก่งนะคะแต่ถ้ามีดาวไม่ดีก็อาจจะพูดเหน็บแนมเก่งป่ะ <laughs> อ่าคนคนคนวันพุธหรือว่าคนราหูเนี่ยคุณสามารถที่จะบูชา อาศรีปทุมนาคราชก็ได้นะคะครุฑเขียวได้พระแม่กวนอิมได้องค์พระพิฆเนศได้นะคะ อ่าเทพวายุก็ได้นะคะเทพวิรุณนะคะเทพวิรุณหกะได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นสัตว์ก็อาจจะเป็นช้างนะคะช้างได้นะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าแต่ละองค์แต่ละองค์นะทำไมเขาถึงประจำแต่ละวันแต่ละวันคุณไปหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอ่านเองเลยนะคะถ้ามันเยอะมาก เออแต่อันนี้ก็คือแม่หมอเอามาคร่าวๆว่าองค์ของแม่หมอเขาดูแลประจำวันตามนี้อยู่คุณสามารถบูชาได้นะคะ ต่อไปวันพฤหัสวันพฤหัสพฤหัสวันครูครูวันครูส่วนใหญ่ดาวพฤหัสเป็นดาวที่ค่อนข้างจะให้คุณที่สุดละในบรรดาดาวทั้งดวงถ้าปีไหนๆนะถ้าคุณจรถูกพระเสาร์เข้าแทรกหรือว่าจรถูก ราหูหรือว่าดาวมฤตยูเข้าแทรกแล้วคุณมีดาวพฤหัสมาค้ำไว้นั่นยังไงคุณก็รอดนะคุณก็รอดดาวพฤหัสเป็นดวงใหญ่ที่เป็นดาวสุภเคราะห์ให้คุณในด้านของความช่วยเหลือในด้านของปัญญาในด้านของสติก็คือคุ้มคุ้มให้คุณมีสตินะระงับอารมณ์ของคุณได้นะพูดง่ายๆนะ คนพฤหัสส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรครูบาอาจารย์นักจิตแพทย์เป็นหมอดูก็ได้นะคนวันอื่นๆก็เป็นหมอดูได้แหละแต่คนคนคนวันพฤหัสส่วนใหญ่จะชอบสอนสั่งคนนะเป็นที่แนะนำของบุคคลอื่นได้ดีให้คำแนะนำแก่ผู้อื่นได้ดีอ่ามักจะมีมีมีเกียรติยศมีชื่อเสียงของตัวเองนะคะเป็นคนจิตใจดีเป็นคนพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนนะแต่บางทีก็เป็นคนที่ อ่าเฉียบขาดพอสมควรนะในวันพฤหัสพฤหัสอ่าคุณควรจะบูชาใครดีอ่ะก็มีพระพรหมพระพรหมหนึ่งละค่ะอ่าพระแม่กวนอิมองค์พระสังกัจจายนี่องค์จี้กงนะคะอ่าองค์หัวโต อ่าฤาษีต่างๆแล้วก็หลวงปู่ต่างๆได้หมดนะคะอ่าส่วนสัตว์ก็จะเป็นกวางนะคะกวางนะคะคนบางคนบอกว่าองค์หัวโตนี่คือใครอ่ะ เออองค์หัวโตเนี่ยคือดาวพฤหัสคุณต้องเข้าใจเป็นดาวเกี่ยวกับการรักษาการแพทย์ก็ได้จิตวิทยาก็ได้เนาะแนวรักษาเนี่ยองค์หัวโตถ้าคุณดูเรื่องสามก๊ก ไม่เคยดูสามก๊กอีกเออกลับไปดูสักนิดนึงก็ได้นะบอกดูสามก๊กสามรอบแล้วเดี๋ยวจะไม่มีใครครบ แม่หมอดูเป็นสิบรอบแล้วค่ะก็ เออจริงๆแล้วไม่มีใครครบตั้งแต่รอบแรกแล้ว <laughs> ก็ไม่ต้องห่วงนะคุณเพราะว่าผู้คนเขากลัวแม่หมอกันเวลาทักอะไรแล้วมันตรงเขาก็กลัวเพราะเอาขึ้นหิ้งบูชา องค์หัวโตคือองค์ที่ คนที่เป็นหมอที่ไปรักษาโจโฉอะค่ะแล้วจะไปผ่าตัดโจโฉแล้วยังสมัยนั้นยังไม่รู้จักอ้าว <laughs> การผ่าตัด ทีนี้โจโฉก็ตกใจกลัวนึกว่าจะไปประทุษร้ายจะไปฆ่าแกก็เอา หัวโตเนี่ยไปขังคุก เออไป <coughs> ไปขังคุกจนตายนะจนตายในคุกองค์หัวโตนี้เป็นแพทย์สมัยโบราณในยุคโบราณแต่เป็นแพทย์ที่ ล้ำหน้าในยุคถึงปัจจุบันแล้วนะคะรู้จักการผ่าตัดแล้วนะคะอืม ในองค์หัวโตก็คือใครมีอยู่ก็สามารถที่จะ ทำกิจการเกี่ยวกับพวกอะไรนะฝังเข็มอะไรก็ได้พวกเภสัชพวกหมอพวกเอ่ออะไรทำค้าขายเกี่ยวกับเครื่องเขียนวงการการศึกษาการแพทย์จิตวิทยาการศาสนาอะไรพวกเนี้ยได้หมดนะคะก็ถูกโฉลกกับคุณนะอืม อ่ะต่อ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 ไปวันศุกร์วันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เอ่อวันศุกร์วันแห่งศิลปะการบันเทิงปะ ศิลปะ น่าจะเก่งนะพวกเชี่ยวชาญการวาดรูปบันเทิงนักร้องดารานักแสดง ร้องรำทำเพลงได้หมดนะคะศิลปะอาร์ตอาร์ตทั้งหลายแหละนะคะ ศิลป์ศิลป์ส่วนใหญ่จิตใจก็มักจะชอบความสนุกสนานป้าชอบท่องเที่ยวชอบกินชอบเที่ยวก็ได้นะบางคนชอบเดินทางบางคนชอบแนวผับคาราโอเกะ งานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแสงสีเสียงเนี่ยจะชอบอะไรแบบนี้นะเป็นคนสนุกสนานนะคะชอบกินชอบเที่ยวแหละ มาเวลาเครียดๆนะอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นคนขี้เครียดใช่ปะหรือวันอังคารเป็นคนขี้เครียดคุณก็มาคบกับคนวันศุกร์นะคะวันศุกร์ก็จะพาคุณเที่ยวรื่นเริง <laughs> ให้คุณรู้สึกปลอดโปร่งได้นะอ่าคนเกิดวันศุกร์ควรจะบูชาศรีสุโธนาคราชนะคะคือนาคราชสีฟ้านะพระแม่สรัสวดีพระแม่แห่งการดนตรีเนาะพระพิฆเนศพระพิฆเนศนี่เก่งด้านศิลปะเก่งด้านปัญญานะคะเก่งทุกอย่างเลยอืมพระแม่ธรณีรวมไปถึงพระแม่คงคาได้นะคะคนวันศุกร์นะคะความอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์นะอ่าคุณก็อาจจะอ่ามีรูปสัตว์ประเภทรูปวัวก็ได้นะคะรูปวัวก็ได้อืมได้หมดนะคะ หรือว่าใครใครใครชอบอะไรแนวแบบ พวกศิลปะพวกเครื่องดนตรีอะเครื่องดนตรีที่พระแม่สรัสวดีเล่นนะคะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าอ่าแม่หมอก็นึกชื่อไม่ออกว่าว่าเรียกว่าอะไรเออเออประเภทเครื่องดนตรีทั้งหลายเนี่ยก็ได้นะบางคนก็ชอบของประดับเครื่องดนตรีใช่ไหมก็ได้นะคะมันก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดึงดูดนะคะดึงดูดพลังงานได้นะดึงดูดพลังงานได้ พลังงานจากองค์ต่างๆได้นะอืม อ่า โอเคโอเคมาถึงคนวันสุดท้ายใช่ไหมคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เป็นไงคะหุยดื้ออารมณ์ร้อนแรงไม่ไม่ต้องใครที่ไหนก็แม่หมอนี่แหละค่ะเอ่อคนเกิดวันเสาร์นี้เป็นคนที่ อารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงนะคะดื้อดื้อรั้นจะดื้อเงียบหรือดื้อ มุทะลุอะไรก็ไม่รู้ก็ดื้อทุกอย่างนะแต่แม่หมอนี่ฉายาเมื่อก่อนนี่ จำได้ผู้บริหารคนหนึ่งเขาบอกแม่หมอแม่หมอนี่จะเหมือนเหมือนแมงป่องอ่ะใครเข้าใกล้นี่เตรียมชูหัวหางแบบเตรียมใส่เลยคือแบบ เตรียมพร้อมตั้งรับตลอดเวลาเนี่ยสะท้อนมาสะท้อนกลับทันทีอารมณ์ร้อนนะคะถ้าปฏิบัติเยอะๆนี่ดวงแรงนะคนเกิดวันเสาร์ส่วนใหญ่จะติดต่อกับภูตผีวิญญาณได้ดีเหมือนกับราหูแล้วก็คนเกิดวันอังคารน่ะ มาจะติดต่อกับพวกภูตผีวิญญาณ คุณไสยมนต์ดำอะไรทั้งหลายแหล่นะคะภพภูมิพิเศษพิเศษหน่อยนะว่าถือว่าเป็นวันดวงแข็งนะคนเกิดวันเสาร์ดวงแข็งวันอังคารก็แข็งราหูก็แข็งนะคะแต่คนวันเสาร์นี่จะเป็นแบบเพศแข็งแรงนะคุณเอ่อไม่ควรที่จะไปสาปแช่งใครนะคะ ทำงานอะไรที่มันได้หมดนะคะแนวเกษตรอุตสาหกรรมหนักๆพวกค้าไม้เอ่อบางคนก็อาจจะแนวเหมือนราหูค้าของเถื่อนก็ได้นะของเถื่อนไม่ได้แนะนำให้คุณไปค้าของเถื่อนนะส่วนใหญ่คือสามารถไปทางแนวนี้ได้นะคะคือเขาเรียกว่ามีสองฝั่งให้คุณน่ะ ทำดีก็ทาไปทางดีก็ดีเลยไปทางชั่วก็ชั่วสุดขั้วได้นะคะประมาณนั้นเหมือนราหูเหมือนอังคารเหมือนกันนะคะพวกแรงๆเนี่ยดีก็ดีสุดๆร้ายก็ร้ายสุดขั้วได้คือเป็นหัวหน้านักเลงได้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆนะจะผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ไม่เกี่ยวกันนะมันอยู่ที่กายทิพย์ จิตจิตเดิมจิตเดิมข้างในของคุณนะเป็นดาวเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นดาวแห่งความแข็งแกร่งคุณอาจจะมาอาศัยร่างข้างนอกที่อ่อนปวกเปียกเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่จิตเดิมข้างในคุณจะเป็นคนเท่าหานะเป็นคนแข็งแกร่งนะคะอันนี้คุณจะรู้ได้นะ อ่าคนเกิดวันเสาร์ก็อย่างที่บอกนะคะไม้ค้าสัตว์ค้าทำปศุสัตว์เกษตรสัตว์นี่เกษตรสัตว์อะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะทำเกี่ยวกับพวกอ่า พวกลัทธิ อ่าเจ้าเข้าทรง พวกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ <laughs> ถ้าจะสร้างวัดวาอารามก็ไว้ให้คนพฤหัสเขาทำก็ได้เนาะเออก็น่าจะดีกว่าแต่ถ้าคนเกิดวันเสาร์คุณจะทำอาสมอะไรก็ได้ค่ะอาสมแบบแนวธุดงค์กลางป่าอะไรแบบเนี้ยกลางเขาที่มันใส่ลุยๆโหดๆนะคะโอเคนะสายที่มันหนักๆอะค่ะได้หมดเลย อ่าควรจะบูชาอ่านาคราชดำนาคราชดำครุฑทองได้นะคะนาคราชทองก็ได้นะคะมังกรทองได้นะคะพระแม่กวนอิม ท้าวเวสสุวรรณท้าวยมบาลนะคะ หรือเกี่ยวกับอ่า อ่ารากเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะรากศกเหรอรากศกพวกยักษ์ยักษ์ต่างๆก็คือท้าวเวสสุวรรณทั้งหลายแหล่เนี่ยเนาะ ได้นะคะหรือไปถึงพวกกินนรีต่างๆนะถ้าคุณชอบในสัตว์ในโบราณคดีนะพวกกินนรีพวกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ก็กินนรีนั่นแหละเนาะอ่าเหล่านั้นได้นะคะ อ่าถ้ารูปภาพก็อาจจะเป็นพวกมังกรพวกเสืออ่าพวกกิเลนอะไรอย่างเงี้ย แนวแนวเนี้ยได้นะคะเพราะว่ามันจะไปเสริมอำนาจบารมีคุณได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องดูด้วยนะคะว่า เอ่อตัวคุณเองนี่แบบว่ามีพลังแข็งแกร่งพอที่จะ มีรูปมังกรทองลงได้ไหมถ้ารู้สึกว่าพลังยังไม่พอก็นั่งทำสมาธิเยอะๆแล้วถึงจะติดรูปมังกรได้เพราะบางครั้งถ้าเกิดจิตคุณอ่อนเกินไปคุณเอารูปมังกรมาลงจึ้ง มังกรพลังแรงเกินไปนะคุณอาจจะต้านไม่อยู่นะคะอ่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณได้ดังนั้นก่อนที่คุณจะเอาอะไรมาลงเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็ก็เสริมพลังตัวเองด้วยการปฏิบัติสมาธิหรือเชิญองค์เขามาประทับดูแลก่อนนะคะแล้วก็ปฏิบัติสมาธิสักช่วงหนึ่งก่อนแล้วค่อย ค่อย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 ไปเชิญองค์เขามานะคะหรือว่าเอารูปมาติดบางคนแบบ พลังไม่มีแต่เอารูปมังกรมาตั้งตะงานเต็มบ้านเลยสุดท้ายเป็นไงคะป่วยกันทั้งบ้านอยู่กันไม่ได้เพราะว่ามังกรมันแรงเกินไปแต่ถ้าบ้านใครที่แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลยแล้วโดนคุณไสยมนต์ดำจึ้งเต็มไปหมดเลยอะผีเยอะแยะเลยคุณเอามังกรทองไปพันเสาได้เลยค่ะอย่างเงี้ยมันจะช่วยสลายพลังได้เนาะ เอออันนี้ก็แม่หมอเล่าให้ฟังนะเพราะอยู่กับผีกับสาง <laughs> กับคุณไสยมนต์ดำมาเยอะนะคะ เออก็เลยก็เลยก็เลยมามาเล่าสู่ความฟังอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆเนาะก็อาจจะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเครื่องประดับต่างๆว่าควรจะเครื่องประดับเพชรนิลจินดาอะไรดีทางนี้และทางนั้นคุณก็เลือกไปตามวันได้เลยค่ะอย่างวันอาทิตย์สีแดงใช่ป่ะคุณก็อาจจะเอานิลแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ้าสีแดงมาก็ได้นะคะถ้าเป็นวันเสาร์ก็อาจจะสีมืดๆหน่อยอ่ะสีโทนสีดำโทนสีน้ำเงินเข้มอะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะที่มันมืดๆนะก็ได้นะสีเทาอะไรแบบเนี้ยได้หมด อ่า อ่ะโอเคนะคะก็รวมอาจจะรวมไปถึงเครื่องประดับพวกกระโปรงกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเอาไปตามสีก็ได้นะคะอ่ะก็แล้วแต่คุณคุณถูกโฉลกแต่ละวันเนาะแต่นี่ก็พูดถึงองค์คร่าวๆก็เน้นและย้ำอีกครั้งนะว่าองค์ที่บอกมาเนี่ยก็คือองค์ที่อยู่กับแม่หมอทั้งหมดนะคะแล้วองค์เขาประจำแบบแต่ละแต่ละวันแต่ละวันจริงๆมีเยอะกว่านี้ค่ะมีเยอะกว่านี้แต่ถ้าแม่หมอพูดไปทั้งหมดคุณก็อาจจะไม่รู้จักอยู่ดีก็เลยเอาที่เฉพาะที่คุณรู้จักและจะหาบูชาได้เนาะ สำหรับหมอดูท่านอื่นเขาอาจจะมีองค์อื่นๆเพิ่มคุณก็ไปรับฟังเพิ่มได้นะเป็นหาเป็นความรู้ให้แก่ตัวเองเนาะโอเคค่ะก็คร่าวๆตามนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยต่อทุกๆท่านที่มารับชมคลิปของแม่หมอนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ